เพชรเม็ดสวยแม้เกิดได้ก็น้อยเม็ด คนใจเพชรแม้เกิดได้ก็มากค่าเพชรแกร่งได้ก็เพราะผ่านกาลเวลาสุดล้ำค่าเพชรเลิศเลอเธอนั่นไง อดีตของดิฉันคือใคร มาจากไหนและเข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนได้อย่างไรดิฉันก็เหมือนหลายท่านในห้องนี้นะคะ อันนี้ดิฉันนะคะ ดิฉันนะคะ ค่ะไม่ใช่คุณเขียวนะคะ ค่ะดิฉันค่ะดิฉันเรียนจบใหม่ๆก็อยากจะทำงานเป็นสาวออฟฟิศอยากจะใส่ชุดฟอร์มแบบเนี้ย สวยๆ แล้วอยากทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ด้วยว้าวไม่ได้ดูหน้าตาตัวเองเลยว่าจะเป็นได้หรือเปล่า แต่คนมันอยากอะทำไงได้เขาเรียกตั้งเป้าเรียนจบฉันจะต้องเป็นประชาสัมพันธ์ให้ได้ประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องเขาบอกว่าต้องสวยเลิศเชิดหยิ่งไม่รู้ล่ะฉันจะต้องเป็นแล้วก็เป็นได้บริษัทเนี้ยถ้าใครอายุถึงจะรู้จัก อายุถึงเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำรู้จักไหมคะ แน่แสดงว่าดิฉันมีเพื่อนค่ะเครื่องถ่ายเอกสารค่ะนะคะและก็ดิฉันก็ได้เป็นประชาสัมพันธ์ได้ดังใจเป็นได้อยู่ไม่นานรู้สึก ไม่อิสระเท่าที่ควรนะคะคนที่ทำงานประจำเนี่ยเราจะมีวันหยุดเนี่ยอาทิตย์หนึ่งดิฉันมีวันหยุดประมาณวันครึ่งได้ไปเที่ยวทะเลบ้างไปช้อปปิ้งบ้างรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่อิสระอยากรวย แล้วก็เลยผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็น dealer ของเครื่องถ่ายเอกสารยี่ห้อเนี้ย เล็กๆไม่ใหญ่ทำเนี่ยค่ะ ทำเป็น dealer จนมารู้จักกับ upline ก็คือผู้ที่แนะนำให้เข้าสู่ธุรกิจแห่งสุขภาพดีและก็ธุรกิจแห่งความงามโอ้โหเป็นที่ชอบสุดๆว่าโอ้สุขเนี่ยแหละเราอยู่ถูกที่แล้วแหละที่ทำให้เราได้อยู่กับคนที่มีสุขภาพดีผลลัพธ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการกระชากวัยค่ะ เพื่อนๆคงแปลกโอ้พี่วัยเลอวัยนี้ ขาค่ะ สำคัญนะคะดิฉันภูมิใจสินค้าชิ้นนี้เป็นที่สุดเพราะดิฉันได้เป็นหนึ่งในอาสาสมัครที่อายุมากที่สุดยังไม่ต้องเดาว่าอายุเท่าไหร่ อายุมากที่สุดได้ทดลองใช้เล็กซีรั่มประมาณ 1 เดือนค่ะทาเล็กซีรั่มแล้วออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยมาวัดปรากฏว่าน่องขาค่ะเล็กลง1เซน แต่ไอ้ส่วนที่เล็กลง1เซนดิฉันไม่ได้ดีใจเลย แต่สิ่งที่ดีใจที่สุดหลายท่านในห้องนี้กำลังต้องการฟังเส้นเลือดฝอยบริเวณน่องขาบริเวณโคนขานะคะและที่สำคัญดิฉันใส่ส้นสูงทุกวันปัญหาปวดขาเกิดจากเส้นเลือดขอดโอ้โห มันต้องสวยอะใส่รองเท้าส้นเตี้ยๆแล้วมันไม่เท่มันดูไม่สง่าแต่มันปวดขาแต่ก็ยอมใช่ไหม ยอมอันนี้คือผู้หญิงแต่พอเล็กซีรั่มออกมานวดไปนวดมาทำให้ดิฉันลดอาการปวดเมื่อยที่เกิดจากปัญหาเส้นเลือดขอดและเส้นเลือดฝอยที่เป็นริ้ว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 เวลาดิฉันนุ่งกระโปรงนะ มันไม่มั่นใจอ่ะ ใช่ไหมมันไม่มั่นใจอ่ะคุณผู้หญิงหลังจากนั้นพอทดลองได้ใช้แล้วโอ้โหมันสุดยอดมากเลยก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ไว้กับผู้นำทุกท่านว่าลองนำไปใช้ดูนะคะผลิตภัณฑ์ในชิ้นที่2ภาคภูมิใจจริงๆ นะคะเพราะดิฉันได้รับผ่านการเรียนรู้มาว่าใครๆก็ทราบว่าคนเราเนี่ยเมื่ออายุ 25 ไปแล้วคอลลาเจนในร่างกายจะลดลงโดยประมาณปีละ 1% นั่นหมายความว่าริ้วรอยร่องลึกหรือความเหี่ยวความย่นมันจะตามมามีอยู่อย่างเดียวที่ไม่เหี่ยวไม่ให้ย่น ดื่มเข้าไปใส่เข้าไปหรือไม่งั้นก็ไปฉีดแต่ถ้าฉีดดิฉันกลัวเข็มค่ะ เนี่ยหน้าแบบเนี้ยไม่เคยผ่านการฉีดมานะคะของแท้ค่ะไม่เคยฉีดเนี่ยไม่เคยเก็บหนังตาของแท้จาก Giffarine เพราะฉะนั้นพอสินค้าชิ้นนี้ออกมาดิฉันซื้อทานเลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับดิฉันนะคะเพราะว่า SOP Collagen เนี่ยเขามีคุณสมบัติในเรื่องกระตุ้นโกรทฮอร์โมน อายุเนี่ยแค่เนี้ยแค่25แล้วเนี่ยประจำเดือนหมดแล้วนะ ประจำเดือนหมดแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของดิฉันนะคะมันหมดไปแล้วคนที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายมันหมดแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น ที่อย่างเงี้ย ใช่เหี่ยวฟันก็จะผุหลังก็จะค่อมความเหี่ยวความร่วงโรยและก็ที่สำคัญรูปร่างจะเปลี่ยน เอวจะหาย พุงจะมาแทน ทุกอย่างมันจะเป็นแท่งสี่เหลี่ยม อันนั้นคือคนที่หมด ประจำเดือนนะคะ พอ SOP เข้ามาดิฉันบอกว่า โอ้โห มันสุดยอดพระเจ้าจอร์จใช่เลย เบิกเลยค่ะ 10 แพ็ค 10 แถม 1 แลกซื้ออีก 259 ใช่ไหมกระหน่ำเข้าไปเลยค่ะ อายุวัยรุ่นแบบเนี้ยต้องทานก่อนนอน 1 ขวด เพื่อความใส ความตึง ความเรียบเนียน และอีก1 ขวดตอนเช้าตื่นขึ้นมายังไม่ต้องแปรงฟัน เพราะปากเราหอมอยู่แล้วไง เราใช้ยาสีฟันของ Giffarine ดื่มอีก1 ขวด เพื่อข้อเข่าที่แข็งแรง เวลาเดินแล้วไม่ก๊อกไม่แก๊ก ใส่ส้นสูงแล้วจะได้มีความสุขค่ะ อีกหนึ่งชิ้นสินค้าที่ไม่พูดไม่ได้เลย ในสายงานของดิฉัน จะมี Gold Star ที่เกิดใหม่ด้วยแอสตาแซนทินชนิดเม็ด ดิฉันมีเป้าหมายเล็กๆอยู่ในใจ เป้าหมายใหม่ใหญ่มีค่ะ แต่เล็กๆที่มันอยู่ในใจอ่ะ ดิฉันจะบอกตัวเองเสมอ เฮ้ย ตัวเองอ่ะสวยนะ ดูซิอายุป่านเนี่ยแก่ก็ไม่แก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอสตาแซนทินออกมาเนี่ยต้องนำเสนอลูกค้าให้ได้นะ ต้องนำเสนอตัวเองให้ได้นะ ด้วยตัวเองให้ได้นะ วันละ2 กล่อง ดิฉันบอกตัวเองค่ะ ก่อนที่จะออกจากบ้านว่าต้องเสนอด้วยตัวเองไม่ได้อาศัย Bronze Star Silver Star หรือ Gold Star ต้องเสนอด้วยตัวเองวันละ2 กล่องขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นในเมื่อดิฉันมีพันธสัญญาแล้ว ดิฉันก็เสนอได้ค่ะ วันละขั้นต่ำ2 กล่อง แอสตาแซนทิน วัยดิฉันวัยรุ่นอย่างดิฉันทานอย่างไร เหมือนที่บอกสภาพผิวที่เสื่อมโทรมหรือร่วงโรยมามากแล้ว ต้องการความเร็ว ต้องการความเร็ว เพราะตอนนี้ดิฉันกำลังแข่งขันปิดอังกฤษอยู่แต่ปิดจบแล้ว แต่เราอยู่ในช่วงการแข่งขันที่จะไปเซี่ยงไฮ้ เพราะฉะนั้นสินค้าอะไรที่ออกมาก็แล้วแต่ต้องการความเร็ว หมายความว่าให้เห็นผลลัพธ์เร็วๆ วัยรุ่นแบบเนี้ย กลางวัน2 เม็ด กลางคืน2 เม็ดในเดือนแรก หลังจากนั้นก็ลดปริมาณลง แต่ก็ต้องทาน SOP คอลลาเจนด้วยนะคะ หลังจากที่ดิฉันได้ทานไปสัก1 เดือน ใครๆก็ทัก พี่รวยไปทำอะไรมา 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 พี่รวยทำ Giffarine ค่ะ แต่ ตอนเนี้ย เขามีแอสตาแซนทินออกมา เขาเป็นนางเอกในเรื่องผิว ไม่มีอะไรสู้ได้ ทุกยี่ห้อมีหมด แต่เขาใส่เพียงน้อยนิดของ Giffarine ใส่1 เม็ด2 มิลลิกรัม เนี่ยพี่รวยกินแบบเนี้ย ถ้าจะต้องการเร็วๆ เห็นผลเร็วๆนะ กินแบบพี่รวยนะ รับประกันว่า1 เดือนต้องมีแต่คนทักเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่ว่าไปทำอะไรมา ริ้วรอยเล็กๆหน้าผากลดเลือนลงนะคะ แล้วก็ ความใสความกระจ่างใสแวววาวมากยิ่งขึ้นเวลายืนกับคนที่ระดับสีผิวขาวเหลืองดิฉันเป็นคนผิวสีแทน และดิฉัน เคยวัดระดับผิวกับคนที่ผิวขาวเหลืองแต่เขาไม่ทานแอสตาแซนทิน ปรากฏว่าผิวของดิฉันกระจ่างใสกว่าเขาค่ะปรบมือให้แอสตาแซนทินด้วยค่ะ อีกหนึ่งชิ้นสินค้าไม่อยากให้เพื่อนๆผู้นำลืมนะคะคอค่ะ หน้าตึงเชียว แต่หันบิดไปที เหี่ยว เขาก็รู้อายุของเราค่ะหลอด1297เท่านั้นเองไม่อยากให้เพื่อนๆลืมนะคะทั้งหน้าทั้งคอค่ะ วันนี้นางเอกของอีกหนึ่งชิ้นสินค้าคือมหัศจรรย์สารสีแดง สารสีแดงคืออะไร นะคะสารสีแดงคืออะไรกำลังจะโฆษณาในวันที่ 21 กรกฎาคมรีบไปซื้อโทรทัศน์กันนะมียัง เอามีแล้วเหรออุ้ย ลืมไปว่าพูดกับเศรษฐีกิฟฟารีนนะคะเพราะวันที่ 21 กรกฎาคมค่ะคุณหมอจะ on air ค่ะแอสตาแซนทินครีมแอสตาแซนทินครีมดิฉันใช้แล้วรู้สึกอย่างไร เกริ่นไปหลายประโยคแล้วว่าวัยรุ่นอย่างเนี้ยริ้วรอยมันเยอะความเหี่ยวก็เยอะ ความเสื่อมโทรมของผิวค่อนข้างเยอะต้องการความเร็วค่ะดิฉันใช้กลางคืนผสมกับรีแพรรี่บ้างผสมกับ Abalone Face Serum บ้าง warm เนื้อครีมค่ะให้เท่ากับอุณหภูมิในร่างกายของดิฉันและค่อยๆค่อยๆบรรจงว่าหน้าเรานะหน้าเธอนะหน้าเธอนะเธอจะต้องเด้งเธอจะต้องสวยด้วยแอสตาแซนทิน ใช้ประมาณเดือนละกี่กระปุกละพี่รวยหนูฟังพี่ตั้งนานแล้วนะ2 กระปุกค่ะ เพราะถ้ากระปุกเดียวมันก็เมื่อไหร่อะแข่งขันเสี่ยงให้จบพอดี ยังนำเสนอแอสตาแซนทินครีมไม่ได้เลยเพราะความรู้สึกไม่ได้ออกมาจากหัวใจค่ะดิฉันใช้เดือนหนึ่ง2 กระปุกสุดยอดไหม ใช้ยังที่บอกว่าสุดยอด โอ้โหเยี่ยมมากเลย นี่แหละเขาบอกว่าถ้าอยากจะ หน้าอ่อนกว่าวัยหรืออารมณ์อ่อนกว่าวัยถ้าเกิดมีโอกาสที่จะหัวเราะได้อะจงหัวเราะมันเถิด จะเก็บไว้ทำไมเล่า การหัวเราะมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยอายุยืนยาวและทำให้เราสุขภาพจิตดีนะคะวันนี้ดิฉันไม่ได้พาคุณแม่มานะคะ2504ดิฉันกำลังจะบอกปีที่ดิฉันเกิดค่ะ ไม่ต้องบวกลบคูณหาร53ค่ะ คนนี้ไม่ใช่คุณป้าคนนี้ไม่ใช่คุณแม่แต่คนนี้เป็นเพื่อนรักค่ะ เป็นเพื่อนรักสมัยเรียนมัธยมด้วยกันรักกันมากและพอดิฉันเข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนดิฉันก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยไอ้นี่มันดีนะครีมตัวนี้มันสุดยอดมากเลยน้ำทับทิมมันดีนะเครื่องกรองน้ำมันดีนะเพื่อนเขาพูดว่าไงรู้ไหม มีสามีละจะแต่งไปให้ใครดู แก่ก็แก่ละอายุ50กว่าละแก่ละจะแต่งไปให้ใครดู เองแต่งไปคนเดียวเหอะดิฉันก็เลยบอกงั้นส่งรูปมาบัตรนาวอยู่ชุมพรเขาก็ส่งมาก็ถามว่าจะเอารูปไปทำไมบอกจะเอาไปวิจารณ์ไง ไม่ใช้กิฟฟารีนเชื่อไหมไม่ยอมใช้อะไรเลยให้ฟรีก็ไม่ยอมเขาบอกจะแต่งไปให้ใครดูคิดผิดนะคะเป็นผู้หญิงต้องไม่หยุดสวย อย่าลืมนะไม่มีผู้ชายในโลกนี้ที่จะเดินกับผู้หญิงที่ไม่สวย แต่มีผู้ชายหลายคนที่ปากแข็งจะแต่งไปให้ใครดูจะแต่งไปทำไม เขาเรียกว่ากัดฟันพูด อันนั้นคือเรื่องโกหกทั้งเพ เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้หญิงเราจงสวยเข้าไว้และเวลาทำงานเนี่ยมันมีพลังอ่ะมันมั่นใจอ่ะนะคะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยอันนี้คือภาพของผลลัพธ์จากการใช้สินค้าแบบ 100% แต่คนนี้ไม่ใช้อะไรเลยค่ะ2504ไปซื้อได้นะดิฉันพูดที่ไหนหวยออกทุกที เดี๋ยวนี้อะไรนะคู่เท่าไหร่นะ80 90 100ซื้อได้พอซื้อได้เดี๋ยวมันออกแล้วมันไม่ถูกเขาเรียกอะไรนะ เลขมันออกแล้วไม่ได้ซื้อเสียใจอีกโอ้โหน่าจะเชื่อพี่รวยจริงป่ะไม่ได้แนะนำให้เล่นหวย ผลลัพธ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์ 100% ผลลัพธ์ออกมาแบบเนี้ย ดิฉันกำลังจะบอกทุกท่านว่าก่อนที่ดิฉันเข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนก็คือตอนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเชื่อไหม กันแดดยังไม่ใช้เลย เพราะเคยไปซื้อที่เคาน์เตอร์แบรนด์ดังอ่ะแล้วเวลาเหงื่อออกดิฉันเล่นกอล์ฟเวลาเหงื่อออกอะค่ะเหงื่อมันเข้าตาแสบตาก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ชอบกันแดดคิดดูทิ้งเวลาตั้งหลายปีกว่าจะมาใช้กันแดดของกิฟฟารีนนะคะแต่ปัจจุบันหัวจรดเท้าเท้าจรดหัวยืนได้อยู่ทุกวันนี้หัวเข่าไม่ก๊อกไม่แก๊กอย่างเงี้ยด้วย Giffarine ค่ะปรบมือให้ Giffarine ค่ะ แล้ววันนี้ทำไมต้องมาฟังดิฉันแบ่งปันประสบการณ์ว่าต้องกระชากวัยก็เราอยู่ในธุรกิจ เครือข่ายธุรกิจอาหารเสริมธุรกิจความงามถ้าไม่กระชากวัยทำงานได้ไหมได้ค่ะแต่ยาก ต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะนะคะและในสายงานของดิฉันมีหน้าตาแบบเนี้ยมีหน้าตาแบบเนี้ย ถ้าป้ารวยปล่อยไปตามอายุ53ป้ารวยยายรวยและถามว่าไอ้น้องใหม่คนนี้เขาจะซื้อไหม SOP คอลลาเจนน้องไหนปัตตานีเนี่ยจะกินไหมคอลลาเจน